ในคืนหนึ่งที่เงียบสงัด ภายในบ้านเก่าแก่ที่ตั้งอยู่บนเขาแหลม มีเสียงเคาะแป้นพิมพ์ดังขึ้นมาจากห้องทำงานของอาจารย์จาง ผู้ซึ่งเป็นนักเขียนเอกสารวิจัยเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ การทำงานของเขามักจะเกิดขึ้นในชั่วโมงที่ทุกคนหลับไหล เสียงของแป้นพิมพ์ที่ดังกึกก้องกลางคืน กลายเป็นสิ่งที่คุ้นเคยสำหรับผู้ที่อยู่รอบข้าง แต่ไม่มีใครรู้ว่าข้างในห้องนั้นมีอะไรรอคอยอยู่ คืนวันนั้นอาจารย์จางนั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ พร้อมกับแก้วกาแฟที่เย็นชืด เมื่อเริ่มพิมพ์เขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนยืนอยู่ข้างหลัง แต่เมื่อหันไปกลับไม่เห็นใคร เขาส่ายหน้าเชื่อว่าเป็นเพียงความเครียดจากการทำงาน พยายามตั้งสมาธิและพิมพ์ต่อไป แต่แล้วเสียงแป้นพิมพ์เริ่มมีความผิดปกติ เสียงมันดูแปลกไป เหมือนมีอีกเสียงหนึ่งที่ไม่ใช่ของเขากำลังพิมพ์คู่ขนานกัน เสียงนั้นดังขึ้นพร้อมกับความรู้สึกหนาวเย็นที่เริ่มแผ่มายังรอบข้าง เขาหยุดมือและหันไปทางประตู แต่ก็เห็นเพียงความมืด อาจารย์จางส่ายหัว พยายามลืมมันไป แต่เมื่อลงน้ำหนักลงบนปัญหาความหดหู่ สังคมที่เขาอยู่ยิ่งกระตุ้นให้เขาเกิดอาการกลัว เขาหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา แต่พบว่ามันไม่มีสัญญาณ เขาพยายามลุกจากโต๊ะและเดินไปที่ประตู แต่เสียงพิมพ์ก็ยังดังต่อไป ปลอบประโลมเขาเหมือนกับทดลองให้เขาคูว่าจะไม่สามารถหนีไปได้ ในที่สุดตัดสินใจจะค้นหาว่าเสียงมาจากไหน เขาเปิดไฟในห้องแล้วเดินไปที่มุมห้อง ซึ่งเงามืดนั้นยังคงซ่อนอยู่ จากนั้นเขาเห็นเงาสะท้อนในหน้าจอ สมองของเขาหยุดนิ่งเมื่อเห็นว่าไม่ใช่มนุษย์ แต่เป็นภาพของเขาเองในวัยหนุ่มกำลังนั่งพิมพ์อย่างมุ่งมั่น ทันใดนั้นเสียงหยุดนิ่ง และภาพในหน้าจอก็เริ่มเปลี่ยนไป พิมพ์ข้อความซึ่งเขาเคยลืมไปนาน สถานที่ซึ่งมีเรื่องราวที่น่ากลัวและเต็มไปด้วยความรันทด พูดถึงความเสียใจที่เขาไม่สามารถลืมได้ เขาไม่ทันได้คิดอะไรแล้ว ความมืดในห้องเริ่มทวีความเข้มข้นขึ้น ราวกับว่าเส้นแบ่งระหว่างอดีตและปัจจุบันกำลังพร่าเลือน เสียงพิมพ์กลับมาอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนว่าเป็นเสียงของเขา แต่กลายเป็นเสียงขอความช่วยเหลือ ช่วยด้วย อาจารย์จางรู้ว่าวิญญาณในอดีตที่ยังจมปลักอยู่ในความทรงจำเขา รับรู้ไม่ว่าจะหนีไปไหน ความจริงยังคงตามติดเขา จนกระทั่งเสียงนั้นถูกกลืนหายไปในความมืด เขาหันไปและพบว่าตนเองยังคงนั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ ทว่าบรรยากาศกลับเย็นยะเยือก มืดสนิท ความเงียบงันได้ตั้งตัวอยู่ในรอบข้าง ทำให้เขารู้ว่าบางครั้งเสียงนั้นอาจคือสัญญาณของการไม่อาจหนีจากปีศาจแห่งอดีตได้เลย